สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งถึง สองทุ่มค่ะก็กลับมาพบกันนะคะในรายการรู้ทันยานยนต์ค่ะรายการที่ผลิตและสร้างสรรค์โดยบริษัท Watchdog จำกัดค่ะวันนี้นะคะในช่วงเทคโนโลยีเพื่ออนาคตนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับเทคโนโลยีนะคะที่มีเรื่องราวของสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของ Geomatics นั่นเองนะคะพูดอย่างนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะสงสัยว่าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วบอกได้เลยว่าเรื่องของ Geomatics นี้นะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกๆคนมากเลยค่ะทั้งเรื่องของการค้นหาตำแหน่งสถานที่ต่างๆนะคะหรือว่าการทำแผนที่หรือว่าอาจจะเป็นการค้นหาระยะทางด้วยระบบ จี พี เอส นะคะเห็นไหมล่ะคะว่าพูดแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วแต่ถ้าหากว่าอยากรู้ลึกมากกว่านี้นะคะว่ามันใกล้ตัวแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของคนเราอย่างไรนั้นก็ต้องรอพูดคุยในช่วงหน้านะคะเราจะมีวิทยากรนะคะจากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะคะส่วนช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถนะคะวันนี้ห้ามพลาดค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ขับขี่นะคะก็คือเรื่องราวของสารหล่อลื่นซึ่งจะไปหล่อลื่นส่วนประกอบต่างๆของรถยนต์นั่นเองค่ะก็คือเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยขาดการเอาใจใส่หรือว่าดูแลในส่วนนี้ไปนะคะไม่แน่ว่าเครื่องยนต์ของคุณนั้นอาจจะเกิดปัญหาขึ้นในเร็ววันนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะทำให้เครื่องน็อกขึ้นมากระทันหันก็เป็นไปได้นะคะส่วนช่วงท้ายของรายการค่ะมาคลายกังวลแล้วก็ลดความสงสัยในเรื่องของปัญหารถยนต์กันด้วยนะคะกับสี่ช่องทางเหมือนเคยค่ะตอนนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในห้องเรียน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะตอบแทนกลับสู่สังคม จากความรู้ลึกสู่สำนึกเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต
เข้าสู่ช่วงเทคโนโลยีเพื่ออนาคตนะคะในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมารู้จักกับเรื่องราวของ Geomatics ค่ะตอนนี้ยังสงสัยอยู่นะคะแต่ว่าถ้าหากพูดคุยกันลึกลงไปถึงรายละเอียดแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะพบว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากทีเดียวละค่ะและก็ยังสามารถนำเอาศาสตร์สาขานี้นะคะมาประยุกต์ใช้กับวิศวกรรมโยธาได้อีกด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องไปพูดคุยกับวิทยากรของเราซึ่งนั่งประจำการอยู่ตรงนี้แล้วนะคะก็ขอต้อนรับต้อนรับนะคะอาจารย์อภิวัฒน์ธรรมศิริค่ะจากภาควิชาสาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดมาอย่างนี้แล้วนะคะอาจารย์คุณผู้ชมทางบ้านคงจะสงสัยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เฉลยอุบไว้ก่อนว่า Geomatics คืออะไรนะคะ
ครับผม
อาจารย์มาจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับผม
ถามก่อนเลยคนที่เรียนสาขานี้เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือคนที่จะไปทำงานก่อสร้างทำถนนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าก็ทำนองนั้นครับถามว่าใช่ไหมคือทำนองนั้นแต่รวมถึงเรื่องของการออกแบบการควบคุมงานด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อสร้าง
ทั้งทั้งหมดเลยครับผม
ต่างๆ อืมค่ะทีนี้อาจารย์คะแต่ละสาขาเนี่ยเราในวิศวกรรมโยธาเนี่ยมีสาขาที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเราจะแบ่งกันยังไงนะครับอย่างผมขอยกตัวอย่างง่ายๆคือยกที่ของมหาวิทยาลัยรังสิตเองละกันนะครับก็คือในภาควิชาวิศวกรรมโยธาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้าสาขาหลักๆนะครับสาขาหลักสาขาหลักสาขาแรกก็คือสาขาวิศวกรรมโครงสร้างนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างอาคารต่างๆเสาคานพื้นอะไรทำนองนั้น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
นะครับรวมถึงฐานรากด้วยนะครับสาขาถัดมาก็คือสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำนะครับก็พูดถึงเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
ปริมาณน้ำไหลนะใน
อืม
ปริมาณฝนตกอะไรพวกนี้ครับการน้ำท่วมน้ำหลาก
ค่ะ
ทำนองนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถัดมาก็คือสาขาวิชาวิศวกรรมปฐพีก็ศึกษาเกี่ยวกับดินนะดินที่เราเหยียบย่ำกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ
อืม มันมีอะไรให้ศึกษาเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้เป็นศาสตร์ที่ยังไม่จบจนปัจจุบันครับเพราะว่าดินเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ประหลาดอยู่อย่างหนึ่งเป็นของแข็งก็ไม่ใช่ของเหลวก็ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ ค่ะ ของเหลวก็ไม่เชิง
นะครับก็ยังมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับรวมถึงความสามารถในการรับแรงของดิน
<laughs> ค่ะ อืม
นะครับสาขาถัดไปก็คือในส่วนของสาขาบริหารการก่อสร้างว่าเราจะควบคุมการก่อสร้างให้เป็นไปตามแผนงานได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ ก็คือเหมือนกับเป็นนักวางแผนเป็นผู้บริหารทาง่ด้านนี้โดยตรง
ใช ครับผมซึ่งสาขานี้ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าขาดแคลนมีในท้องตลาดค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนสาขา สาขาสุดท้ายก็คือสาขาวิศวกรรมสำรวจและการจราจรก็คือในเรื่องของการสำรวจเพื่อทำแผนที่นะการได้มาซึ่งข้อมูลตำแหน่งแล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์ศึกษาปริมาณการจราจรแก้ไขปัญหาจราจรครับผม
อืม ค่ะพูดมาอย่างนี้น่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนักศึกษาที่จบไปแล้วเนี่ยจะไปทำงานด้านไหนบ้างคะอาจารย์
คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะครับก็คือว่าถ้าสมมติจบวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
หรือว่าวิศวกรรมโยธาเนี่ยก็ต้องทำงานด้านนี้แหละครับก็เกี่ยวกับข้องกับการออกแบบโครงสร้างสะพานนะฮะอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ
อืม
การวางแผนการใช้น้ำนะฮะการออกแบบฐานรากทำนองลักษณะแบบนั้นแล้วรวมถึงการควบคุมงานก่อสร้างนะการแก้ปัญหาทางด้านจราจรซึ่ง
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของปัญหาทางด้านวิศวกรรมโยธาทั้งสิ้นครับผม
ค่ะ พูดอย่างนี้แล้วหลายๆท่านอาจจะบอกว่าโหยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าวิศวกรรมเนี่ยสาขานี้เรื่องของโยธาจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้และใกล้ตัวอย่างเช่นน้องๆทางบ้านที่อาจจะดูรายการของเราอยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าเอ๊ะความสนใจด้านนี้นะควรที่จะมาเรียนวิศวกรรมโยธาเด็กหรือว่านักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยเขาควรจะมีความสนใจด้านไหนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบ้างไหมคะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าสมมุติว่านักศึกษาที่คิดว่าจะมาเรียนวิศวกรรมโยธาเนี่ยก็ต้องมีความสนใจในเรื่องของการก่อสร้างคือไปเห็นถนนหนทางที่กำลังก่อสร้างอยู่เอ๊ะเขาสร้างยังไงมันถนนมันถึงจะตรงตามแนวที่กำหนดไว้มันถึงจะสามารถรับน้ำหนักบรรทุกที่
อืม ค่ะ
รถวิ่งผ่านได้หรือว่าเอ๊ะทำไมอาคารนี้มันสูงจังเลยนะฮะเขาออกแบบยังไงเหรอถึงไม่พังหรือว่าไม่ถล่มลงมานะครับมีวิธีการก่อสร้างอย่างไรมีเทคนิคในการก่อสร้างอย่างไรเป็นลักษณะนั้นนะครับ
อืม
รวมถึงว่าแต่ว่าต้องมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับก็คือว่า
ค่ะ
นักศึกษาที่จะมาเรียนในสาขาวิศวกรรมทุกๆสาขานะครับจริงๆแล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องของคณิตศาสตร์คือต้องมีความแม่นยำนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจะเป็นผู้คำนวณแล้วก็คือพูดง่ายๆเป็นคนที่สร้างบ้านหรือว่าสร้างอาคารใหญ่ๆ
ครับ
หรือว่าการจราจรใหญ่ๆให้ผู้คนได้ใช้ก็จะต้องเรื่องคำนวณต้องเป๊ะนิดนึงด้วย
ครับ ครับผม
สาขานี้เนี่ยวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าสงวนไว้สำหรับผู้ชายเท่านั้นไหมคะอาจารย์
อืมเรียนตรงๆนะครับ ก็คือว่าผู้หญิงมีเยอะแยะครับแล้วที่น่าประหลาดใจมากกว่านั้นนะครับก็คือว่าหลายๆ
ค่ะ
ครั้งที่เราเห็นว่าการเรียนในวิศวกรรมโยธาเนี่ยที่หนึ่งรุ่นนะครับที่หนึ่งรุ่นเลยนะครับ
ที่หนึ่งในรุ่น
ที่หนึ่งในรุ่นเป็นผู้หญิงครับ
ค่ะ อื
เป็นผู้หญิง
มเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ปิดกั้นผู้หญิงก็เรียนได้นะคะแถมเรียนได้คะแนนดีอีกต่างหากเรียนกี่ปีคะ
ครับผมใช่ครับ ด้วยใช่ครับ ตามหลักสูตรก็คือจะเรียนสี่ปีสำหรับผู้ที่จบมานักศึกษาที่จบม หก นะครับส่วนจะเรียนสามปีสำหรับนักศึกษาที่จบจากปวสหรือว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเอาละคราวนี้รู้จักสาขาภาควิชากันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มาถึงตัวพระเอกของเราบ้างก็คือ
ครับ
Geomatics นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วมันจะมาสัมพันธ์กับชีวิตของคนเรายังไงบ้าง
ครับ
ให้อาจารย์อธิบายนิยามก่อนเลยว่า Geomatics นี่คืออะไรคะ
Geomatics จริงๆแล้วขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก็คือว่า
ค่ะ
มันจะเกี่ยวข้องกับถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเคยขับรถไปตามถนนหรือว่าเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
อ่า ค่ะ
เราจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีอุปกรณ์เครื่องมือสำรวจที่เห็นช่างมานั่งส่องกล้อง
อืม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 
อ่านะฮะไอ้พวกนั้นเนี่ยลักษณะแบบนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการจะได้มาซึ่งตำแหน่งหรือแผนที่
ค่ะ
ใช่ไหมคราวนี้ปรากฏว่าคำว่า geomatics เนี่ยมันขยายสาขาครอบคลุมไปมากกว่านั้นนะฮะซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมักจะเรียกตามนิยามของ
ค่ะ ค่ะ
textbook บางเล่มนะครับคือว่ามันเป็นร่มที่ครอบคลุมสาขาต่างๆเป็นร่มใหญ่ที่ครอบคลุมสาขาต่างๆ
ค่ะ เป็นร่มอันใหญ่เลย ค่ะ
ที่จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลเชิงตำแหน่งนะหรือว่าข้อมูลตำแหน่งหรือข้อมูลที่มีค่าพิกัดฉาก
อืม ค่ะ
นะครับก็ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า spatial data นะครับซึ่งในการที่จะได้มาซึ่งข้อมูลตำแหน่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปขึ้นอยู่กับการสำรวจภาคพื้นดินนะครับอย่างที่เราเห็นส่องกล้องกันตามถนนกันทั่วๆไปนะครับสูงขึ้นไปอีกนิดนึงซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือเรื่องของการวัดดาวเทียม
ค่ะ อืม
จี พีเอส
ค่ะสูงจริงๆเลย
สูงจริงๆกับสูงปรี๊ดเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของ remote sensing ก็คือจากดาวเทียมเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องของภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับก็คือสิ่งที่เราเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียมทั่วๆไปเราอาจจะเห็นจากหนังหลายๆเรื่องด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถัดมาก็คือเรื่องของการสำรวจด้วยภาพถ่ายทางอากาศนะครับก็คือเป็นการใช้เครื่องบินเนี่ยครับบินถ่ายภาพพื้นที่เพื่อใช้ในการผลิตแผนที่นะครับซึ่งจะได้มาซึ่งข้อมูลเชิงตำแหน่งเช่นเดียวกันและสุดท้ายก็คือ
อ๋อ ค่ะ อืม
ศาสตร์สุดท้ายที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ Geomatics ก็คือในเรื่องของการเอาข้อมูลเชิงตำแหน่งเนี่ยมาประยุกต์ใช้งานก็คือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เอส นั่นเองครับ
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยร่มใหญ่ของเราเนี่ยก็มีศาสตร์หลายๆสาขาอยู่ในนี้ซึ่งสรุปอีกทีนึงก็คือเป็นเรื่องราวของตำแหน่งนะคะโอ้โหพูดอย่างนี้เริ่มจะใกล้ตัวคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามาอีกนิดนึงแล้วที่สำคัญถ้านึกไม่ออกมองง่ายๆบนถนนเนี่ยจะเห็นคนเอากล้องไปส่องมีเสาตั้งๆอยู่สองสามขานั่นใช่ไหมคะอะไรอย่างนั้นแล้วก็เรื่องของดาวเทียมด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่อง Geomatic แล้วเนี่ยนะคะเราก็คงจะมาเน้นในเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราที่ใกล้ตัวก็คือเรื่องของ
ครับผม
จี ไอ เอส ที่อาจารย์ว่ามาแล้วก็เรื่องของ
ครับผม
จี พี เอส ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยสองอย่างนี้เหมือนหรือต่างกันยังไงแล้วก็เอามาใช้อยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเรามากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ครับผม ครับผมในส่วนของ จี พี เอส ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
จี พี เอส เนี่ยมันมัน ย่อมาจากนะครับขออนุญาตว่าย่อมาจาก
ค่ะ
Global Positioning System Global